สวัสดีครับ เพื่อนๆในโซเชียล เดี๋ยววันนี้ผมจะมา แนะนำ น้ำยาล้างรถนะครับ ที่ตอนนี้ผม ใช้เป็นแบบน้ำยาล้างจาน แทนน้ำยาล้างรถทั่วไปนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ สะอาดแล้วก็เงาด้วยครับ เงาแบบ ถ้าไม่โดนแบบ ขี้โคลนอะไรอย่างเงี้ยเงาแบบเงาทนเลยอ่ะ แล้วทีนี้เราจะหาซื้อน้ำยาล้างจานที่ผมใช้ได้ยังไงนะครับ มัน ไม่ได้มีขายตามร้าน20 บาทนะครับ ที่ผมซื้อมา มันจะเป็นแบบ ตอนนั้นผม เอาของพ่อตามาใช้นะครับ ทีนี้แกแนะนำว่าให้ไปซื้ออยู่ธกส.นะครับ ธกส.จะมี หัวเชื้อนะครับ คล้ายๆหัวเชื้อน้ำยาล้างจานนะครับ แล้วก็มาผสมน้ำเอานะครับ แล้วแต่เรานะครับ หัวเชื้อมันก็ประมาณ150 บาทนะครับ จะผสมได้ประมาณ อย่างน้อยนะครับ10 ขวด 10 ขวดก็ ถ้าเราซื้อน้ำยาทั่วๆไปนะครับ ก็จะ ได้ ประมาณ ไม่กี่ขวดเองครับ ซื้อที่ธกส.เนี่ยจะถูกกว่านะครับ แล้วทีนี้พอเราได้หัวเชื้อมาแล้วเราก็ผสมน้ำแล้วก็เก็บไว้นะครับ ผม แน่ใจว่า150 บาทเนี่ย ใช้เป็นปีก็ยังไม่หมดนะครับ แล้วสามารถนำมาล้างจานได้นะครับ แต่ว่า ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับถ้าเอามาล้างจานนะครับ ผสมให้ ไม่ต้องเข้มข้นนะเพราะว่าถ้ามันเข้มข้นมากแล้วก็ มันจะแบบกัดมือนะครับมันค่อนข้างจะไอ้นี่นิดนึง ผมเคยเอามาล้าง แล้วก็ไม่ไหวนะครับ ก็เลยต้องกลับไปใช้น้ำยาล้างจานเหมือนเดิมแต่ว่าไอ้ที่ เอาซื้อมาจากธกส.นะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกส.นั่นเองนะครับ เอามาใช้ล้างรถอย่างเดียวนะครับ ล้างแบบ ไม่รู้กี่ปีมันจะหมดนะครับผสมแบบใบเยอะมากเลยนะครับ นี่แหละครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ขอบคุณครับ